ได้สิ่มันก็เกี่ยงน้องน้ำเพชรย่ากแน่น้ำเพชรเนาะโอ้ยช่องบักแห้งแล้วกัอืมโอ้ทั้งอันเจ้าก็ไม่ได้เฮี้ยซื้อเป็นของเงียนเนาะโดยเป็นของเงี้ยแต่น้อยเป็นยังสาเหตุสาเหตุก็อย่างไรความลำบากนี่ยแหละความลำบากแต่พอคนละพอพะลำบากเลยบ่มีโอกาสได้เฮียนะโอก็ตั้งแต่ว่าวพอแต่แม่โดย แต่เมีาไปกับพวกโอกาสที่เรียนลำบากเลยนะเราจะกลับมาหาเจ้าอยู่กับจ<ด>๊ะโย่อ่าสี่เป็นไปได้ถ้าว่าเฮามีาที่คุ้มนะเมื่อเพราะว่าเขาเ,เขาเถามเราอยู่เด้เมื่อวานนี้ถามว่าเออถา้อาหากาหากเาหางินหาคํำได้เนาะม,มีที่มีท,มทางข,ของตัวเองนี่สีเอาครัมาอยู่น u บ่อ r ครเป็นพรบ u m b ่ r ต้องต้องให้เราเริ่มาอยู่ในเพราะว่าหนึ่งให้เบึงหลานนั่นแหละ ถ้าว่าเรื่องอันพอนี่มันแน่นอนอยู่ได้ฝ้าผินก็ได้อยู่ได้วเนาาะะพร่ถ้าเขามีแบบพุ่งที่อยังก็บต้มเอามาอยู่น้ำเพล่อเจ้าเพื่อนมาอยู่น้ำเน่ออะไรเนาะใช่ข้าพเจามาอยู่น้อเพื่อนแบบเอื่อน้องเพื่อนก็ร้ายเนาะไม่เลยไม่เป็นใจก็ได้ไม่เลยเราอยู่ให้เพื่อนให้เพื่อนมาอยู่พี่น้องเางไเนาะให้เพื่อนมาอยู่น้ำให้ซับทั้งสนองสนางและหาอยู่หากินมาเลี้ยงลูกเนาะ มันฮกบ่ทั้งเจ้านะฮุกบ่ทั้งพื่นพื้นเตียงฮุกเลยมันบ่โอ้ต้กาเอขามาแต่มีทเชียเตียงเขามาหมืนนีบ้างนาขึ้นดีไ้บงได้บึงได้ขึ้นไปไม่เอาสาดขึ้นเียดอย่างเด้วเเอรเออรอบึงเออพูนจักกะไดขึ้นน้ำลูกน้ำเต่าแน่น้ออย่าให้อย่าให้อย่าให้อ่อย่าให้เด้อ

ไ่อยู่หรอกพจิวะวงในอยู่นี่คือหัวหนาวเขานีตกเป็นยังไฟนี่พื้นนี่เป็นหมอกเลยมอดมืดตึ๊บมืดตึ๊ดโรน้อยสองคนนี่ยานโมจักอย่างเช่นจักเนาะคือที่ันโมเป็นกบบช่วงในนอนอยู่บ่เมื่อคืนนี่แหละนอนนอ่ัู้เื่อนนะันยังเมื่อคืนนี่ฮะ กูเป็นแม่ได้นอนอยู่บ่นกึ่แม่เลยับตื่นนะอะไรกันเนาะอืมอืมมีว่เสียงไหมฮะโอ้ยเดียวมีแล้มีนะดีด้อมีนะขมูขมูมีดีเหนกันได้เลย หอนได้แมงไมมมันชีทองตัวแรงเลือดามันก็จะเสียงมาเสียงมันาอนเออเป็นอะไรก็จะนะเอาแบบว่ามันมามัาชีอนได้ยามกลางคืนนะอ่ะเดินเก่าใช่ไหมเหงื่อหอนหอนเย็นเนี่ยได้หอนแบบโอ้ยอย่าได้เดินได้เพียร์นะช่วงนั้นมันคือแบบคอยนั่งอยู่ได้เออเอาช่วงแรงๆกันนะซิมี่มันควบแล้วอยู่แล้วเออไง่ายกัตอนแรกคือ อกมากเป็นเสียงมา้องดูอยากเปิดร่งถึงเป็นรมาหองน่อยบนนอ่บนอไรด้นเ้ามาองนอรับหรือว่าดังเบิือไพ่นี่ดังเลยจู่ไพ่กับมุนยีไพ่นี่เนาะมีนักขังมานี้ง่ายกับุกนั่งมีนักขังวันนี้สิยอยู่ม่นตอนม่นกับถ้ามันเมแปเป็นบ้านพี่น้ถ่ายลงมาิ้นรับพี่น้องก็คิดไปย่างเดียวนะใหญ่ใรล้ชัทางขึ้นกับบุี่แบบวดจะเฉียดนะบุญี่แบบ เยใหมีกวาเยากัวน้องีเป็นยังเหมอนกับว่าโอ้ยย่างเลยคนเดินนะนกก็เ้าอยากทามบ้งนะง่ายกับเนไก้นะช่วงสิบแบบเออเฮาย่าคนมาทักมาทามนคนหูอีเหลวเนาะย่ดีเลยเบุคคลมันเปียกเนาะ เป็นทางน้ำเด้บนของทางสนางเป็นนี่พี่นเราเป็นทางน้ำเียอ่าเป็น้ำได้เปียนโอ้ยพักพอน้อ่าโดยให้ก็นั่งเด้อกนังเดถ้าคอยเห็ดไปนี่แหละเมล็กเมละน้อยพปลเนาะเพราะว่าลูกเจ้าเขาลงมดิ่เขามงาไม่งาตกกโดยพอพอได้เหยียบน้องเหยียบน้อ น้ำเนาะน้ำมันไหลมาแต่พุ่นพี่น้องปลาซาเนาะมาทุ่คนเอามาลงก็ได้ไหมมาๆาบเป็นังเอามาาลงมาเลยฮึบอ่าแม่ส่งเสื่อลูกเอัเอเนั่งไปกเพ่อเคยเขาเยนาุนก็ได้เเคยเขายังมีคนเคยเขาเนาะแม่บอก ยก็จ hmm. ้ละนิ่กันน่อยกอยู่น้ำเม่่งนยะมเขา้อกันนันาก็คือครอบครัวอี่แหละแม่นบ่ยังบ่พงทีถึี่น่องสั้นจะดูเขาเพียนก่ะจะเขาอยู่บ่ไงบ่เป็นห้องชื้นป่บ่เขาก็อ่านตัวหนึ่งก็บ่ได้เลยเขาก็ม้เรียนต้อดเจ้าก็มาขังชื้นด้วยกันดูอยู่ยังมา

ความลำบากแต่พ่อคนและพ่อพาอลำบากเลยบ่มีโอกาสได้เฮียนนะโอ้คือตั้งแต่ว่าพ่อแต่แม่โดยตั้งแต่แม่เสียไปกับบ่มีโอกาสสิไดเฮียนลำบากเลยนะเห็นชาปัจจุบันนี้เนาะโดยเราก็บบริษัทคอบครั่ใหม่เลยเราก็ได้เนาะปู่เป็นพ่อเลยหรือว่ายังเรายังบริษัทข้อจุว่าเราจิกลับมาหาเจ้าอยู่กับจ้ก อ่าสีเป็นไปได้ถอะว่าเฮามีที่คืมเงินนะแม่ที่เห็นเนาะก็ว่าเฮาเฮาถามเราอยู่เดือเมื่อวานนี้ถามว่าเออถ้าหากหาเงินหาค้ำได้เนาะมีที่มีทางของตัวเองนี่สีเอาพควมาอยู่นัมเบอร์กูเป็นพ่อเนาะเนี่ยเป็นพ่ออาจจะกลับมากนะต้องต้องให้เราแลยมาอยู่ในะว่าหนึ่งให้เบิ่งหลานนั่นแหละเพราะว่าเรื่องอันพอนี่มันแน่นอนอยู่แด้วฝ่าถิ่นก็ได้อยู่แล้วนะถ้าเฮามีกบบคงที่ยังก็ต้อง ออกมาอยู่น้ำก่อนต้องเจ้าเพื่อนมาอยู่น้ำเลยอะไรเนาะครับใชเข้าพเอยู่น้ำเพื่อนแบบเรื่องน้องทพื่อนก็รลายเนาะไม่ไม่มัเป็นใจก็ได้อย่างไรเราอยู่ให้เพิ่นมาให้เพิ่นมาอยู่พี่อนอะไรเนาะให้เพิ่นมาอยู่น้ำห้ซับทั้งสนุงสนางนี่แหละหาอยู่หากินมาเลี้ยงลูกเนาะ แล้วก็หนึ่งคือบนบนผักเล้วทำเป็นไว้นี้เข้าให้พอมาอยู่น้ำนี่บ่ได้หนึ่งเดือนห้าสิบห้าสีนอนต้องรอแบบนี่จะอยู่ที่เช่าแบบมาตรฐานโปรตีนก้นเนาะโดูยังคงคงทั้งพอได้เนาะเป็นยาฉูดต่อไปให้แน่ยิงเติมจะได้ย่านกันยาย่านกลางคืนย่านย่างคืนมาอยู่น้ำเนาะอูมาอยู่น้ำเอาก้อนเห็นปิถ้าไกลเพราะจากนานี่นาทั้งพอ จากนี่ไปไปก่ว่าพนนอนอยู่น้ำดงน้ำยางทีบ่หากพนหู้อยู่บ่นี่เจ้ามาใส่อยังไงหู้อยู่บ่พนกัคือสิบุหู้อ่ะนั่นแหละคลองส่วนลายนะที่คอยไปแบบนี้นะคอยซีพิชเคยพิชงานกับปั่นะโดนโดนก่อนไปจอดเพื่อเรื่องป้าป้ากันก็ปวดนะเพ่นหู้เนาะเพ่นหู้แต่ว่าเพ่นบโมหัวเาือไปอยู่ซ้ายเท่านั้นเอง พ่อเพิ่นก็ซอยอย่างว่ได้เนาะแม่เพตอนก็มีอายุแล้วเฒ่าแล้วแต่ตัวเองก็ยังอาศัยเพิ่นอยู่นะแม่เพิ่นเฒ่าแล้วก็ไปเพิ่นมีห่วงนะลูกเต่าลางชิมานอนแบบนี้นะได้แบบก็เลยทดทนชูไปก่อนแม่กัดเขียวกัดพันไปก่อนเพม่อนกันที่ลำบากทขนายกันเลยเนาะคนแรกบัดมีได้จึงให้เราเนาะให้เรามามาดูนะถึงที่ทั้งสาวน้อยเพิ่นบ่ได้ไปเวียดใส่กัน อได้มากวเบิ่งเนาะว่มาอยู่เป็นมูกอเละอัเขาคึนําอยู่เด้อพี่น้องเด้อเาะึ้นอยู่เห็นยีเป็นมิ้นกันเรื่องพอนี่แหละมออยนกได้จกไปดิ่เบิ่งก็เยียมนนแมแต่ว่าคือคือบอกยอ่เดี๋ยวถามีโอกาสได้พี่น้องแล้ถามีโอกาสเป็นกะซีได้ไปเบิงเบิงกันเันข้นไก่ดีวาเอาขำไกดีก่คือว่าแล้วเขายังบให้คตอเนกอนห ถ้ามามีโอกาสเนาะพื้นที่บนภพบนเจ้าเป็นน้ำได้น้ำวเออน้ำยังเออมันหุ่งนี้น้ำมันนั่นนั่นมันงอเตัก็มันย่อยลงนะ้มันงอยู่ัน้ำนันแ้ใครย่านี่ดัดน้ำตลอดได้เนาะมันหมันเป็นอีนั่นไดเอนน้ำเป็นผงมาเแต่พยานก็้องไปเนาะอยู่แบบสี่ เป็นย uhm, okay, bo mm ัง hmm. สุดต่อไปไปจิตใจก็ถือว่าโอเคคุณดาวถืออย่างไรโอ้ยมีอ่าไม่คนระคนเขวามาเนาะคุยน้ำลักก็คือทั้งว่าแสงก็จิตเด้ะค่ว่าให้กำลังใจอ๋อคนไหนแน่ะคนใดก็ได้พี่น้องดาวโอเคแต้ก็ใจเปุกคนนั่นแหละอ่ะสาวพี่น้องมีแต่ว่าคลิปนี้ก็เห็นล่าทางป้ายังก็ได้ท่าโอ้โลมาดิดน้ำพี่น้องเลยแมนคือว่าเราก็เป็นคนแบบว่า เดี๋ยวเฮ็ดอยากสั่งยูแต่ปัญหาก็คือบ่มีผู้บังแยงลูกเนี่ยพี่น้องเลยได้โบลายครับแเฮ็ดได้โบลายเฮ็ดซ้ำเฮ็ดได้เนาะโดยผมกับบ่มีผู้ชายแน่ยนะเนาะอีย่างเขากับบ่มีสารลักแน่สารักครอบครัวกับอีกแบบหนึ่งได้พี่น้องมีอีกมีกับอีกแบบหนึ่งอีกภาษาพี่น้องเขาก็เส่นจบคนเด้อยฉันเด้อคุยกันไปเด้อเด้อเนาะโียไ่จะว่าให้ทั้งน้องคุยกับทั้งไอ้คนเด้อโดยเจ้าสบายดีโดยสบายดีเด้ฉัะนั่งเด้อเนาะทั้งคนคุยกับทั้งไอร กินข้าวแล้วบ่มือนยกินแบยังกินแคบยังนาะกินแคบังเนาอ่บังบ่เมือนบ่อกบังเงี้นเนาะบ่เป็นคือ้านเ่่ยมันเป็นแบบคือทั้งเจ้าม้นละทังมนเป็นสไตล์พุทไทยแขนพทไทยงี้เบ้านนี่มันเป็นบ้านะสมผสานบ่มืนบ้านผสมมันบ้านละทงนี่มนมนบ่ เาเราบเราคนเราเถ้าพ้นข้านาาตากันพุ่นเนาะแต่เจ้งเลยว่าบริเวณป่ะพริเวณห้องถ้ยนี่สีเป็นเขตผูไทแขนผูไทนี่ไปชิลื้อติีบไปิลื้อมาแต่เพอรอสไปแบบนี้ทั้งถ้อยนะออกบ้านเลยค่ะแต่ปีจำเนียงนเปลี่ยนดได้ดีเนาะ เหมือนลืมหมดเลยสำเนียงบ้านตัวเองเนยเราจักบ่สเบียวว่าเฮาบริอยหลายปีเฮาขันวังเฉือเฮาเข้าไปในโอกาสเข้าไปเขาเจ้ากะให้ว่าเขาได้เขาเดาว่าคนมยางลืมพินถานตัวเองว่าเป็นว่าตั้งอยากลืมแต่ว่าบ่ได้ขนาดเฮาออกมาเต้นดนแต่ว่าอันว่านแพอเนี่ยน้ำผูเป็นผัวได้เปลานี่เราเทิงบ่สผัวข่อยก็เราเทิงเราเทิงบางทีเป็นน้ำแท้จางที โว้าอะไรบ่ครับขนาดวิจิตบว่าบอกจะเข้าตัวเองนะบ่ครับเนาะยังไงถ้าอย่างบอกผัวเด่นเนาะอืแต่ว่าก็ได้ยินเรื่อยอยูุติทางผัวบอกว่าจะว่าผัวนี่อยู่นาการมีเพื่อนสิบบอเคยเบอกเราท่องให้เขาได้ยินเออ่นอกจากว่าเมื่อบ้านเพิ่อนอืมวิจิตเนาะคือองไรในเรื่องคำบอกเรื่องภาษาเนี่ยนี้คือทางไทยเรื่องภาษาเนี่ยสำหรับวิจิตง่ายครับเนาะ มแม้ว่า,วาคันมมเพื่อนทีโากับบุ๋มี่เพคเข้าใจน้ำเพื่อนนะแต่น,นี่เน, <c oughs> นีเ่ยเฉินหว่ากนี่มีแต่นคนแถวแถวเฮาเนาะเหตุงานของการทีบ่อืมได้อ่าพี่ดองเไยคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่ดองว่าสีเห็ดจังใดดีเนาะทั้งเรื่องซีพันก็นว่าให้ปับปุงอ่าบนผักบนเศาเพินพ่นนี่แหละปับปุงจักสิปับปุงแบบใดเมยังกับบุมีเนาะจึงเป็นมาสีดึงกันนั่นมาใช้อันนี้มาใช้มันเกิด มันมันมีอยู่นะพี่น้องเป็นว่ามีแนวมาขังมาบังนี่เออกระิคายุ่มันกระิอุ่นเน๊นอนเดียดตีนวะนี่เย็นเจียวเจียอ้เนาะคุณได้เดี๋ยวสิปรึกษากับทางทีมงานเบิ้งพี่น้องทางบัณฑ์คนเบิ้งก่อนผู้เพิ่นอะอ่าเขามาหาทางสอนนั่งานก่อนแเพิ่นมีเหตุการณ์แบบไดนเนาะอ่มันมีเหตุการณ์แบบไดนมันเฮาจึงว่ากันยึดเทื่ออันนั้นพี่น้องเอ้ยอ่าในเรื่อง การปรับปรุงโบเรื่องพอพันโบนี่ก็เอาให้มันสถานทีค่คงที่คนหนี่ก่อนพี่น้องเนะี้เนาะตอนนี้ก็ยังพบใจปุ๊บ,บนี่อะไรได้อีบุหเฮงบ,น,น,บฮงนั้นว่าไปสร้างได้นี่ว่ามันบุญครูเนาะ่เพคนให้ออกก็ออกไดนะ้เนาะหรือว่าคือเขาผูกมาเบิ้งอยู่ซี่สกะมันอยู่ใกล้ชิดนี่เกินไปก็เอออยากแนะนำให หาบ่อนทำได้หาถ้าอยู่บันไดดิอันนี้เนี่ยผิดตรงไหนนี่คือปัญหาเนาะนี่คือปัญหาของมันพี่น้องเหนเนาะว่าคันหูแม่นหูจักคนไหลอยู่ในบ้านนี่แต่สีสีไทยเนี่ยไปขอเขาเจ้าอยู่นะอ่ามาอยู่ก่อนชัมชาแม่นชัมชามีเงินมีคำสีสีทางแบบนี้หนไนี่แบบสีแดงอ่าใหญ่มากใหญ่มากผัด ออกไปสั่งครอบครัวอยู่ข้างนอกเลยมันมันมันดึรืองไผ่แบพอมันติดลังถึงมาเลยครับงูคุ่งขึ้นมาบ้านตัวเองบัดอ่าบรยักไผ่แบบเนาะดูดี้ะตกได้ลูกไอยกระเป๋ามันเสียงเลย นอนถักหรือไม่นอนบ้าง่อนนนอนนะหี่ไม่นอนเต็มที่นะเมื่อคืนม่นอนบ่ฮะมาสบายบ่เมือที่ว่า่นเป็ดไข่เมื่อไรคนหบ่เมื่คืนอืเปิดตย่านนนหาหงเแล้วเนาะอีเียง่นผู้เดียวด้อยู่กงางป่านี่บ่เราหไปวาเราคือว่านอนแบบามื่อหนั่นเราหเอนิอยถือึนไข่นาะ เซื่อนเซื่นซื่นนะคับอะไก็ได้เซื่อนแบบว่าให้แม่ตื่นน้ำแต่ว่าเราไม่เคยหายที่ออกเสียงดังจากเ่ออกเราใหญ่นะว้าวเนาะมึงเนี่ยสาวเก้าปีบ่๊ะหกปีเนาะหกปีหกปีกับอะไรก็หกปีกับสามปีพี่น้องเอลยเนาะยิงกับายแต่ผู้นั้นสีแบบสีบุตสนใจปนได้ขุนันเด้ออ่าเพราะว่า ือว no, no. no, no, no. no, ่าแน่ยเพียงเพียงแค่สัตน้อยเนาะน้องเพยังว่าใครเน่เนาะลูกคนโบเอกบ่ีอยู่แบบอยู่กับเมย์ก็ได้น้องเพอรจะได้ยังจะได้ยังบอกคนไม่รู้จะได้ยังถามอะไรับบักนี่่ไดสิจักเป็นที่บวชักหอกเมืบักตัวเองลบากหรอกแบบนีนะ คุณแม,ม,เณเม่เนี่ยก็กลัวสิ่รับแต่ลกระขึ้นกับเวธรรมดาได้เนาะค่นนอ,ะอ,ะอยอาศัยสิ่รับแต่หวัวแรง6โมงค่ะ7โมงเออช่วงคนยังไม่นนได<ะ>้นอนนะวันนี้แรับช่วงคนยังไม่ทันนอนครับ,มมรบ,รบแม่นอนเล็กๆละก็ตื่นขึ้นมากตืด้วยตัวเองว่าวีนะก่อนแม<ะ>่ตัวเองเคยช่วงคนรับอือกลัวภัยกองพื้นอยู่นี่เลยเนาะกลัวไปนั่งโต้งหมดเลย น่นนงลนนงนยยมอลกไปกพนใจเคิดเห็นเนายาหามเีด่าเคิดเห็นข้าวปจิตไปหาใสเบ็อยู่น้ำหวยพี่้องเอ้ยเนาะเบบนี่เลยเจุไพเนาะจุไพนี่ก็อ่าปู่บนนั่งอ่าคักน้อไม้นี่ได้หนิมาเผาเนาะมาเผาอะไรกินมันกินน้ำไม้อะนคักไดพี่รองเอยหอมเวยเบ็ดแหลนเนาะน้ำไม้กับบมีเนาะนี่เนาะ เหม็นๆเลยโอ้ยเขียนกองไฟถิ่นอนาคตตัวเองสิตะกี้พิแล้วน้ำยังไหลที่ทดอยู่พี่เราเลยเนาะน้ำเท่านี้ยังไหลอยู่นี่แน่อันนี้ให้ใหงใหงไหลมากครับพี่เราเนาะอันนี้คือเป็นอาณาพื้นที่แล้วพี่เราเนาะเป็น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 ป่าเนาะอยู่ข้างนั้นจะเป็นป่าชาไหลไหลลงมาเลย ลายลงมาพี saya, ่นองเองยเนาะโอ้ยนี่จะเป็นพื้นที่ลไยลงค่อยเนาะจะเป็นนันเป็นอ่เป็นพื้นที่บนพื้นบันบ่อาเหรฮะยมคุณไปเหาันดขึ้นไปนินี่นี่ค้ไก่แม่ด้เลย้นีว่าไก่เลยเนาะยันไปจะไปจิตไปย่างๆแล้เยว วาอีกพอแล้วพูแล้วพี่องเอ้ยเนาะเอาแล้วส่วนชายดีว่าบุติดบอบุติดตีมันมันเปียกเนาะอ่ามันเปียกอืมเพราะ่มันอยู่แบรรมนี่กินได้เพรว่ามเห็นกระจะไดุ้บชนี่ร้นมันควนมว่ามันเป็นอนามันเป็นอย่งมันเป็นบนตเลยนะชได้กินได้ไม่ยังไะ

มันก็รู้กุกุอ่ะแต่มันผัดอดยุ่งอาอดยุงไปเลยพี่้องเอ้ยเนาะมันคแบเลยอะดีได้เอาพใ้นเนี่ยยิ่ะยังตุกอยู่ด้พน้งเลยฝนเลยเนาะ

ไปเนาะนะครับว่าทำไว้อยู่นอวางมือก่อนหักลุกด้อเนาะมันกับบริวารสีนั่นได้บุษมสีชวนนี่มาซับเนาะอะไนเสร็จน่วนมาใส่ดีกว่าบุจิตยังตุมมนีเฮ้ยมันจะเห็นมันตกเปื้อนนรกตุ้มตุ้มโนดเพนน่นเนาะ เบ่งไปตุ่มเพนแล้วหรอิโอ้ยี่าเอาบ่มุงฮะเอาห่มได้แขกเอาอยู่ป่องเอาเอาเงยพี่น้องเนาะเบ่งไปสันพี่นองเด้อเนาะทังสานาเพื่นกระไรคุ้มไพ่อยู่